เอิ้นเมนูหยังก่อน
ผัดหมูเพี้ย
ผัดหมู เมนูผัดหมู เฮ็ดกินแลงคือเก่านั่นล่ะ ใส่เครื่องหยังน่ะเครื่องเทศ มีหยังแหน่ล่ะเครื่อง
หมูกัน บนท้ายลูกน้อง
<laughs> มีกระเทียม มีกระเทียมมีพริกแกงตำใส่กันหัวหอม มีพริก เฮ็ดไงคือเก่าเฮ็ด เอาหมูลงไป เอาหมู ขั่วขั่วมันเข้ากับเครื่องก่อน ก็ส่ำนี้ก็หอมแล้ว เดี๋ยวส่ำได้อีก เชฟโก้การันตีได้ว่าแซ่บ เบิดแน่นอนว่าซั่น คนให้มันเข้ากันเข้ากันซะก่อน แซ่บเป็นแซ่บว่าซั่นแล้วว่า หอมขึ้นมาทันที หลังจากคนได้ที่แล้ว เอาน้ำใส่ครับ น้ำล้างครกว่าซั่นเอาน้ำล้างครกใส่มันจั่งแซ่บ นี่น้ำล้างครกจากที่ตำว่าหั่นละ เอาน้ำล้างครกใส่แล้วคนโคเล่โคเล่มันเข้ากัน แล้วก็ถิ้มไว้สักพักหนึ่งก่อน เบิ่งไฟว่าติดบ่ว่าซั่นไฟติดลุกดีอยู่ ก็นำรสดีลงมาใส่ ขาดบ่ได้คือรสดีนี่ละ ตามด้วยผงชูรส ใส่ลงไป ขาดบ่ได้คือกันผงชูรส ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย จากนั้นก็ใส่ซอสลงไป คนคนคนให้มันเข้ากัน พอดีแล้ว ใส่ผักลงไป มีผักบัว ผักโหระพา เฮ้ยบ่แม่น ใส่ใบกะเพรานำหอมแล้วพร้อมเสิร์ฟได้ อ่าเบิ่งโลดเบิ่งโลดพุ่น สุดยอด พร้อมเสิร์ฟได้แล้วมาเด้อไผสิกินข้าวแลงนำกัน ฟ้าวมากินบ่มากินเบิดทันที อ้าวสำหรับคลิปนี้ จบลงแค่นี้ละครับผม